วันนี้เราจะพามาดูหัวหอมนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นหัวหอมที่เราตัดกินไปนะคะ สังเกตจากตรงข้อตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงข้อตรงนี้ก็คือเราตัดตรงนี้ไปแล้วอันนี้ก็คือเขาแทงยอดใหม่ขึ้นมานะคะ นี่ ส่วนข้างในตรงนี้เรายังไม่ได้ตัดนะคะทุกคน อันนี้ก็คือ เอ่อ มันเป็น อันนี้คือปลูกทีหลังเนาะ ก็จะต้นเล็กนิดนึง อันนี้เราปลูกไปก่อนหน้าแล้วค่ะ นี่ นี่เราปลูกไปก่อนหน้า ก็ทุกคนดูนะคะว่า เขาต้นใหญ่แค่ไหนนะคะ หนึ่งคืบ สองคืบ นู่นค่ะ ไปสามคืบเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะ อันนี้ก็คือไล่จากปลายลงมานะคะ นี่ อันนี้ก็คือจะโดนแดดเยอะนิดนึงเนาะ ตรงกลางนี่โดนแดดเยอะนิดนึง ก็อันนี้เพิ่งรื้อหาหอยไปเมื่อคืนนะคะ ล้มระเนระนาด แล้วก็ส่วนอันนี้ก็คือแดดน้อยนะคะ เพราะว่าทีแรกน่าจะเป็นต้น ต้นผักเคลเขาบังอยู่เนาะ แดดก็จะน้อย อันนี้ก็จะล่มนะคะ เนี่ย อันนี้เขาเริ่มออกหัวแล้วนะคะ นี่ ถ้าเรา เราปล่อยเขาทิ้งหัวไว้แบบเนี้ย เดี๋ยวเขาก็จะแตกหัวแตกกอออกไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ทุกคนเห็นไหมว่าหนึ่ง หนึ่งต้นที่เราปลูกอะค่ะ หนึ่งกอ หนึ่งหัวที่เราปลูกอะ เนี่ย มัน มันแตกกอได้เยอะขนาดนี้เลยนะคะ ทุกคน เนี่ย อันเนี้ยมีเป็นสิบต้นเลย หนึ่งหัว เดี๋ยวเราเอามาให้ดูเนาะ หนึ่งหัว สำหรับอันนี้ก็คือ อันนี้ก็ตัด ตัดกินไปแล้วนะคะ เนี่ย สังเกตดูนะคะ เนี่ย ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ อันนี้มันจะไม่ค่อยสวยเนาะ อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นข้างในเนี่ยค่ะ หนึ่งหัวก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต้นนะคะ เนี่ย เพราะว่าบางทีเราก็ถอน ถอนกินไปบ้างแล้วนะคะ เนี่ย ข้างใน ข้างในอีกนะคะ เดี๋ยวพาไปดู อ่า ทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็นกอใหญ่ อันนี้กอใหญ่มากๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อันนี้ประมาณ สิบสอง ต้นนะคะ ถ้าเราซื้อแบบว่า ซื้อพร้อมผักชีอย่างเงี้ย มันก็จะได้แบบต้นสองต้นเนาะ ต่อผักกำหนึ่งอย่างเงี้ย อืม เนี่ย อย่างอันเนี้ยอะ อันเนี้ยอะ ยี่สิบบาท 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 กอนี้อีก ยี่สิบบาท ไปแล้วเป็นร้อยนะคะ ถ้ากอตรงนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูวิธีการปลูกนะคะ ว่าปลูกยังไงเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าพื้นที่น้อยเราก็ปลูกพื้นที่น้อยแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นการปลูกลงแปลงเนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูวิธีการปลูกลงกระถางหรือว่าลงเข่งของเรานะคะ อันนี้เราก็ตัดกินไปเรื่อยๆแล้วนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือลง ลงกระถางของเรา ลงเข่ง อ่า อันนี้เราจะมาปลูกกันนะคะ ด้านล่างเราจะเป็นการรองขุยมะพร้าวนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นเราก็ใส่ดินเข้าไปเลยนะคะ ดินอันนี้ก็จะเป็นดินที่เราหมักไว้เนาะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ดินหมักใหม่นะคะ ของเราจะเป็นดินที่เราใช้แล้ว แล้วก็ตาก ตากให้แห้ง ตากฆ่าเชื้อโรค ตาก ฆ่าไข่ ไข่หอยทาก ไข่ต่างๆนะคะ อืม ปกติจะเป็นคลิปภาคนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เราจะทำเป็นแบบคลิปสดไปเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นผสม ผสมปุ๋ย ปุ๋ยหมักของเรานะคะ ปุ๋ยหมักเศษใบไม้นะคะ กับมูลสัตว์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหอมของเราเป็นแบบนี้นะคะ หอมของเราเป็นแบบนี้ ถ้าได้ไปแล้วก็ให้รีบปลูกนะคะ เพราะว่าจะได้รีบกินที่สำคัญก็คือมันพร้อมที่จะงอกแล้ว เราไม่ ไม่ต้องเก็บไว้นานนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เพราะว่าบางหัวมันก็เริ่มงอกแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำให้ดูเนาะ อันนี้เราแค่เด็ดตรงปลายนี้ออกก็พอนะคะ เราไม่ต้องไปตัดเขา เนี่ย จริงๆเขาพร้อม พร้อมงอกออกมาอยู่แล้ว เราแค่แบบว่าค่อยๆเด็ด เนี่ยค่ะ เนี่ยเขางอกออกมาแล้ว เราแค่แบบว่าค่อยๆเด็ดให้เขาแค่ แค่ให้เขาแบบทะลุออกมาง่ายๆนะคะ ทุกคน เนี่ย อันนี้เราก็แบ่งปลูกแบบนี้ได้เลยนะ เนี่ย ไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะ เดี๋ยว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกกออีกเยอะเลยค่ะ เหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้เนาะ เนี่ย ถ้าสมมุติว่าใครที่ได้ไปแล้วอะ ก็ให้รีบเอาปลูกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยย้ายไปกระถางอื่นก็ได้ แค่นี้เองค่ะ มัน มันไม่ยุ่งยากเลยอะ การปลูกหอมอะ แล้วเราก็ปลูกเหมือนที่เราปลูกผัก ปลูกต้นไม้ทั่วไป ปลูกดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย หลังจากนี้เราก็รดน้ำ หอมไม่ได้ชอบน้ำมากนะคะ เขาชอบการระบายน้ำที่ดี ทุกคนสังเกตไหมคะว่าดินที่ดีรดน้ำไปแล้วก็คือระบายทันทีไม่ได้ขังนองตรงนี้นะคะ ดินเขาจะต้องมีความโปร่งร่วนซุยแล้วก็มีสารอาหารที่เพียงพอ นี่แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราก็ประมาณถ้าเป็นที่ยังไม่งอกแบบนี้นะคะ ประมาณไม่เกินสิบวันนะคะ เจ็ดวันสิบวันก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่โอเค เดี๋ยวเราค่อยพามาดูต่อเนาะแบบไหน อันนี้คือมันห่างมันถี่เกินไปนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะปลูกแค่สามหัวก็พอนะคะ เดี๋ยวมันก็จะ เป็นกอใหญ่เต็มนี้เลยนะคะ ทุกคน ถ้าสมมุติว่า มีกระถางเยอะก็ให้ลงปลูกพร้อมกันไปเลย เดี๋ยวเราค่อยตัดกินก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรา อ่า ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ปลูกอะไรเดี๋ยวเราเอามาลงให้ดูกันอีก หรือใครที่อยากให้ปลูกอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยบอกหรือว่าสอบถามกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ